สวัสดีครับ ผมนนท์จาก tscarcenter หน้าทางเข้าห้างโลตัส สระบุรีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นรถ PPV เจ็ด ที่นั่งขวัญใจของใครหลาย ๆ คนเลยนะครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Toyota Fortuner ปี สองพันสิบห้า สามจุดศูนย์ วี คันนี้นะครับ คันนี้ได้เป็นรถ โฟร์ Wheel ด้วยนะครับ สาเหตุที่รถ Toyota Fortuner เนี่ยเป็นที่นิยมนะครับ ก็เพราะว่าเป็นรถที่มีเครื่องยนต์ทนนะครับ อะไหล่หาง่ายนะครับ แล้วก็มีศูนย์บริการอยู่ทั่วประเทศเลย นอกจากนี้นะครับ รถคันนี้เนี่ยเป็นรถที่มีแรงม้าสูงนะครับ แรงบิดดีมาก เวลาที่เราต้องการขับลุยหน่อยนะครับ ขึ้นเขาลงห้วยเนี่ยผ่านไปได้อย่างสบายๆแน่นอนครับ เดี๋ยวต่อจากนี้นะครับเรามาดูรีวิวรอบคันกันนะครับ เริ่มจากด้านหน้ากันก่อนนะครับ เจ้าของเก่าคันนี้นะครับเขาเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นของชุดแต่ง ที อาร์ ดี ให้เรียบร้อยนะครับ กระจังหน้าแบบ ที อาร์ ดี เนี่ยจะมีสีดำนะครับ โลโก้ของ Toyota เนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็จะมีคำว่า ที อาร์ ดี อยู่ตรงนี้นะครับ ไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้า แอล อี ดี Projector นะครับ มาพร้อมกับระบบ Daytime Running ให้ด้วยครับ ไล่ลงมานะครับจะเป็นไฟตัดหมอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับชุดแต่ง ที อาร์ ดี เช่นกันนะครับ จะเป็นขอบสีดำนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมาย ที อาร์ ดี อยู่ครับ มาต่อกันที่รีวิวด้านข้างนะครับ กระจกมองข้างของรถคันนี้นะครับ จะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวให้ด้วยครับ แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์นะครับ ที อาร์ ดี แปะอยู่ตรงนี้นะครับ นอกจากนี้นะครับ รถคันนี้นะครับมาพร้อมกับแร็คหลังคานะครับ แล้วก็บันไดข้างจากโรงงานมาให้เลยครับ ด้านหลังนะครับ รถคันนี้จะมีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมาให้นะครับ ถัดลงมานะครับ จะมีกล้องมองหลังมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีเซ็นเซอร์สองจุดนะครับ เจ้าของเก่าติดมาให้เรียบร้อยนะครับ ฝาท้ายของรถคันนี้นะครับ ยังเปิดด้วยระบบแมนนวลอยู่นะครับ ยังไม่ใช่ไฟฟ้าครับ ภายในนะครับ ตรงคอนโซลกลางเนี่ยจะตกแต่งด้วยพลาสติกขึ้นรูปนะครับ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยจะเป็นเบาะหนังทั้งคันนะครับ เบาะฝั่งที่นั่งคนขับนะครับ จะเป็นเบาะปรับพับไฟฟ้าครับ จุดเด่นของ Toyota Fortuner คันนี้เลยนะครับ ก็คือเบาะแถวสองเนี่ยสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอนลงไปได้ด้วยนะครับ เวลาที่เดินทางไกลนะครับ เราก็สามารถลดความเมื่อยล้าลงไปได้เยอะเลยครับสำหรับการขึ้นไปแถวสามของรถคันนี้นะครับ สามารถทำได้ด้วยการที่เราพับเบาะแถวสองลงมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงสลักด้านล่างนะครับ พับขึ้นไป แล้วก็เข้าไปแถวสามได้เลยครับ เบาะแถวสามนะครับ เวลาเราพับเก็บนะครับ ก็จะเป็นแบบแขวนไปด้านข้างแบบนี้นะครับ เวลาที่เราต้องการให้มีผู้โดยสารแถวสามมานั่งนะครับ เราก็สามารถพับลงมาได้นะครับ โดยทำแบบนี้ครับ ชุดเปลี่ยนยางอะไหล่นะครับ จะถูกเก็บไว้ด้านท้ายตรงนี้นะครับ แล้วก็ยางอะไหล่นะครับ จะอยู่ใต้ท้องรถครับ ภายในนะครับ ไล่จากด้านขวามานะครับ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ จะมีปุ่มด้านซ้ายเนี่ยควบคุมเรื่องเครื่องเสียงของรถนะครับ แล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นควบคุมในเรื่องของการโทรเข้าโทรออกครับ เครื่องเล่นตรงกลางนะครับ เจ้าของเก่าเปลี่ยนเป็นจอสัมผัส Android ให้เรียบร้อยนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็มีแอปต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome นะครับ Google Map นะครับ แล้วก็ Netflix ก็มีมาให้ครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ แอร์จะเป็นระบบ แอร์ดิจิตอลนะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มควบคุมของ แอร์ด้านหลังนะครับ ถัดมาจะเป็นปุ่ม tracking off ครับ เกียร์นะครับ รถคันนี้จะมีมาให้สองแบบนะครับ เกียร์ข้างบนนะครับ จะเป็นเกียร์ควบคุมระบบ โฟร์ wheel นะครับ เราสามารถปรับโหมดเป็น โฟร์ high โฟร์ low ได้นะครับ สำหรับท่านที่ชอบขับรถออฟโรดนะครับ ขึ้นเขาลงเขาเนี่ย มีโหมดนี้เนี่ยช่วยได้เยอะครับ ถัดมานะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันได ห้า สปีดครับ
เครื่องยนต์นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ดีเซลนะครับมาพร้อมกับ วี เอ็น Turbo ให้อัตราแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หกสิบสาม แรงม้านะครับแล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตรครับ สภาพห้องเครื่องนะครับเม็ดอาร์ต่างๆยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ รถฝากระโปรงยังไม่เคยขยับนะครับแล้วก็ จุดที่จะดูนะครับว่ารถคันนี้เดิมหรือเปล่านะครับก็คือแผ่นเพจนะครับ แล้วก็สติ๊กเกอร์จากโรงงานยังอยู่ครบครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ สำหรับราคาค่าตัวของ Toyota Fortuner คันนี้นะครับจะอยู่ที่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาทนะครับราคาค่างวดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม บาท เจ็ดสิบสอง งวดครับลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับคันนี้ พิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่แจ้งว่าเห็นรถคันนี้จากรีวิวของเรานะครับรับส่วนลดไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับแล้วก็มีฟรีประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีด้วยนะครับรถมีปัญหาเนี่ยไปเปลี่ยนอะไหล่แท้ที่ศูนย์ Toyota ทั่วประเทศได้เลยครับ สำหรับวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของเรามากเลยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ